ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง กลางหุบเขาทางภาคเหนือ มีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อว่ายายคำ เธออาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมไม้เก่าท้ายหมู่บ้าน ทุกค่ำ ยายคำจะจุดธูปไหว้พระ แล้วค่อยๆ ยกคอเล็กๆ ขึ้น ตีระฆังที่ห้อยอยู่หน้าบ้าน เสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง แว่วไปทั่วทุ่งนาในยามค่ำคืน เด็กๆ ในหมู่บ้านมักถามด้วยความสงสัย ว่ายายคำตีระฆังทำไมทุกวันหรอ ยายคำยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ยายตีให้คนที่เคยทำกรรมกับยายได้ยิน เผื่อเขาจะระลึกถึงบุญ จะได้ไม่ต้องเจ็บช้ำนาน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าเสียงระฆังนั้น เกิดจากเรื่องราวในอดีตที่แสนขมขื่น หลายสิบปีก่อน ยายคำเคยมีสามีและลูกสาวตัวเล็กๆ ชื่อว่าแก้ว ครอบครัวอยู่กันอย่างสงบสุข จนวันหนึ่ง ของในวัดหายไป มีคนเห็นยายคำเดินถือถุงผ้าผ่านหน้ากุฏิ ข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ยายคำนั่นแหละ ขโมยของวัด เสียงนินทาดังขึ้นทุกหัวมุม แม้ยายจะพยายามอธิบาย แต่ไม่มีใครฟัง สุดท้าย ยายกับลูกถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ต้องไปอาศัยกระท่อมร้างกลางป่า คืนแรกในป่านั้นมืดสนิท มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว ลูกสาวถามทั้งน้ำตา แม่ ทำไมเขาว่าเราแบบนั้น ยายคำกอดลูกไว้แน่น แล้วพูดเบาๆ ว่า ไม่เป็นไรลูก เขาไม่รู้ความจริง วันหนึ่ง กรรมจะตอบเขาเอง หลายปีต่อมา คนที่เคยใส่ร้ายยายทีละคน เริ่มเจ็บป่วย บางคนสูญเสียทรัพย์สินโดยไม่รู้สาเหตุ จนวันหนึ่ง พวกเขาทนทุกข์ไม่ไหว พากันมาขอขมายาย ยายคำเพียงยิ้ม แล้วพูดช้าๆ ว่า กรรมใครทำไว้ กรรมนั้นย่อมคืนกลับ แต่ถ้าใจเรามีเมตตา กรรมก็เบาบางลง นับแต่นั้นมา ยายคำจึงตีระฆังทุกคืน เพื่อให้เสียงนั้นเตือนใจคนในหมู่บ้าน ให้ทำดีไว้เถิด เพราะเสียงก๊องแก๊งนั้น ไม่ได้มีไว้ขับไล่ผี แต่ปลุกสติของคนเป็น เสียงระฆังชัดขึ้น แล้วค่อยๆ เบาลง หลายปีผ่านไป หลังยายคำจากไปอย่างสงบ ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงระฆังแว่วเบามาจากท้ายหมู่บ้านในคืนลมแรง บางคนบอกว่าเป็นแค่เสียงลม แต่บางคนเชื่อว่า นั่นคือเสียงของยายคำกำลังเตือนให้ทุกคนทำดีไว้เถิด เพราะเสียงระฆังในใจจะเงียบไปตลอดกาล